สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดต แพรวพราวแสงทอง เพิ่นเดินทางไปบ้านพระเอก แต่มื้ออื่นเพิ่นมีงานไหว้ครูพระเอก มีงานไหว้ครูที่ชัยนาท ไปถึงแล้วเพิ่นก็ต้อนรับกันดีดีพี่น้อง กับข้าวกับน้ำเพิ่นก็ดีดีพระเอกแหม มื้ออื่นนั่นเพิ่นก็มื้อต้อนรับพาชมวิว วิวบ้านเพิ่น งามหลายพี่น้อง บรรยากาศวิวสวยงาม บรรยากาศคือสิดีคักพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ต้อนรับกินข้าวกินหยังกันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไปซ้อม ซ้อมที่แสดงมื้ออื่นแหม วันที่ 9 พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดเด้อจ้า ซื้อตั๋ว ว่าการแสดง การไหว้ครู การหยัง แล้วเพิ่นก็สิมียามเช้ามีไหว้ครูของพระเอก ไหว้ครูลิเกของพระเอกเนาะ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะมีไลฟ์ มีไลฟ์ด้วยในกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง เข้าไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเบิ่งเข้าไปในกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมีหยังให้ชมแหน่พี่น้อง แล้วเข้าไปฟังแม่ๆ เอฟซีเพิ่นเนาะจ้ะ ดูเขาเหมาะสมกันแน่ พะนะว่า น่าอยู่ บรรยากาศเหมือนบ้านพี่เลย สุโขทัย ชอบมากเลยแบบนี้ ว่าซั่นผู้แม่เอฟซีผู้นี้ เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศพะนะ เพิ่นก็ซ้อมกันเนาะพี่น้อง ซ้อมมื้ออื่น มื้ออื่นก็มีงานเพิ่นเนาะ นางเอกขับรถไปเองเด้อจ้ะ นางเอกขับรถไปชัยนาทเองพี่น้อง เก่งคัก หญิงเก่งหญิงแกร่งเพิ่นว่าเนาะ ทั้งเก่งทั้งแกร่ง แกร่ง บ่แม่นแก่นเด้ แกร่ง พี่น้อง เก่งคัก แม่ๆ เอฟซีก็ยกโป้ให้ ส่งรูปหัวใจเป็นกำลังใจให้นางเอกเนาะ เพิ่นเก่งเนาะพี่น้อง น่ารักอบอุ่นมาก คู่สร้างคู่สม กิ่งทองใบหยก แพรวซันปังปังค่ะ พะนะ เพิ่นว่า สมเหมาะสมคู่ คู่สร้างคู่สม แม่นอยู่จ้ะ คู่สร้างคู่สม คู่บารมีเนาะพี่น้อง บ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่สร้างอันบุญสร้างอันกุศลแต่ชาติปางก่อนนำกัน เพิ่นก็บ่ได้ไปเจอกันเด้เนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ โอ้ย แต่แม่นอินนำเพิ่นเด้ บัดนี้คุยกันน่ารัก น่ารักอบอุ่นมากค่ะ นะ เพิ่นว่า มีแต่คนบอกว่าน่ารัก ตกคู่นี้มาก ตอนนี้ เพิ่นน่ะมีแต่คนส่งรูปหัวใจพี่น้อง หัวใจ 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 มึงดู มีแต่หัวใจทั้งนั้น พี่น้องเอ้ย ฟินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สั้นๆ เด้อจ้า เดี๋ยวก็มื้ออื่นเข้ากลุ่มปิดเนาะ ไปชมเบิ่งว่าเพิ่นสิมีหยังแสดงให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเซอร์ไพรส์อยู่ เพิ่นบ่ทันเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย